ทรด้วยกรพญาไก่บินกรหนองแปน นี่จัดหนักโอ้โห นี่พยายามเบรกด้วยเบรกด้วย สามยกสามยก เซียนศักดิ์บ้านไผ่ แม่พอๆกันคู่นี้เอาเขา เอาทุบ แม่อย่าตัวงออย่าตัวงอ เดือดแล้ววันลุมพินีดูว่าโบนัสจะแตกไหม สามร้อยห้าสิบจะแตกไหมโอ้โหแข้งขวาเทเอาเทเขาเราลงครับแบบนี้ เออเริ่มจะมันแล้ว
อาจารย์ลุงว่าโบนัสสามร้อยห้าสิบก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ <laughs> อ่าเพชรน้องบูมก็ รอครับอยู่ที่คู่ที่ยี่สิบหกอ่ามวยสามสิบคู่เพชรน้องบูมอยู่ที่ยี่สิบหกอ่าตอนนี้นะครับ
อ่า พอ โฆษกประกาศว่าโบนัสสามร้อยห้าสิบนี่ใส่กันถวายหัวเลยครับ
ใส่กันใหญ่เลย การได้รับโบนัสนี่มันสำคัญยิ่งนะกับชีวิตนักมวย
โอ้ศักดิ์ศรีแหละ
อ่า ก็ถือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยสามร้อยห้าสิบ
แดงนี่เพชรตองสามลูกหนองกันจงน้ำเงินยอดวิษณุสองงามวิไล
เอาเต็มที่เต็มที่เลยน้องห้าพันนะรางวัลพิเศษ
ว่าที่ผอชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์บอกว่าเอาให้ต่อเนื่องไอ้น้อง ไม่ต้องผ่อนไม่ต้องผ่อน นี่แข้งมาของ แทงขวาเอาแทงขวาคืนเอาขวาไป แยก เอาให้ต่อเนื่องครับ หมดยกที่หนึ่ง
ขอแจ้งมวยให้ทราบดีก่อนอาจารย์รุ่งคู่ต่อไปเป็นซ่อนรักกับเดชเพชรนะซ่อนรักลูกบกสคู่ยี่สิบเอ็ด อ่ายี่สิบสองแป๊บซี่กับน้องแอดยี่สิบสามเป็นน้ำเต้าทองกับเพชรเล็ก ยี่สิบสี่เป็นเพชรขวัญใจกับกระเบนทอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเป็นเพชรน้องเตยเกียรติทองฝันกับตังเม ไล่ไปถึงคู่ยี่สิบหกเพชรน้องบูมกับเพชรโรเบิร์ตอ้าวยี่มวยสามสิบคู่และยี่สิบหกคู่แล้ว อ้าวเดชเพชรมาเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทครับเดชเพชร ตอนนี้สามสิบคู่ไล่ได้ยี่สิบหกคู่ก็เหลืออยู่สี่คู่ อ้าวตอนนี้ไล่เรียงได้ยี่สิบหกคู่นะเข้าใจตามนี้ตอนนี้ชกไปยี่สิบคู่เหลืออีกหกคู่ อ่าที่ไล่เรียงไว้ <laughs> อ้าวเต็มที่เต็มที่คู่นี้ห้าพัน อ่า เอาแล้วเอาแล้วอาจารย์รุ่ง เพชรตองสามกับยอดวิษณุ
อ๋อต้องบอกว่าใส่กันหนักจริงๆครับแม่ยังกลับไปแค้นอะไรกันมาโอ้ยยังมาเสดอเสดออยู่เลยแถวบ้านนี่ เอากันต่อต้นต่อยกสอง ปาดหัวตัวเท่า ฟัดกันไปเลยเอาแข้งมาแข้งมา ใน คล้องเสียบขวา
โอ้โห
เกือบข้อเพิ่งขาดไปหักแข้งตามมากัน
โอ้ไปแล้วก็แท่งสวนข้าอยู่ลงไปตำแท่งจะมาสูงแน่ เอาเอาเลยน้องยกสองนี่ก็ครึ่งทางแล้วนะสามยกนะ
แดงนี่ถือว่าเจ้าถิ่นน้ำเงินนี่จากวังหิน
สนุกสนุก เอา
แข้งขวามัดแม่
มีรัตนะกับ เอา
เอาอีกไม่ต้องผ่อน
ไม่ผ่อนไม่ผ่อนสามยกไม่ผ่อนไม่ผ่อน
สามยกโบนัสสามร้อยห้าสิบยังรออยู่
อ่าสามร้อยสิบเอาให้วันแชมเปี้ยนชิพอายเลยเต็มที่ อ่าบอสชาตรีก็ชาตรีเถอะหน้าเอาเอา
โอ้โดนแข้งขวาอีกแล้วแม่เตะขวาแล้วก็ยิ้ม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องส่งสัญญาณออกอาวุธแต่มือไม่มีคะแนน
แบบนี้มันหยามกันหรือเปล่าอาจารย์อ้วนเตะขวาแล้วก็ขอโทษ
เออน่าจะประมาณนั้น อาจจะประมาณนั้นแหละ
เออเอา
เอา
แกคือเอาขวาคืนมา
เอา มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เชือกไม่เอาเชือกไม่เอาเสียบขวา แข้งโอ้โห
เอา โอ้
อะไรถึงกระเด็นกระดอนขนาดนี้
ย ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาแกบอกนะทางฝ่ายน้ำเงิน
เอาอีก เเห็นไหมมันเตะแล้วมันขอโทษ
เออมันเตะขอโทษมันเย้ย
มารยาทดีมากเลยไอ้นี่
มันเย้ย <laughs> มันมีนัยยะว่าเย้ยแหละ <laughs> อ้าว จะให้เพื่อนเตะแล้วก็ขอโทษอย่างนี้
ที่สามเหลี่ยมลูกบ้านตูมไม่ทราบว่าขายอ้อขึ้นหรือยัง
อ่าน่าจะประมาณหนึ่งแล้วละมั้ง อ่า
เอาแล้วอย่ากระโพกกระเพกนะอย่าออกอาการเอาเสียบขวามา เจาะล่างสอง มาแลกกันไปเลย มาเอา
โอ้
แม่บ้องหูหมดยกพอดี
อ้าวหมดยกหมดยกโอ้ยยกหน้าว่ากันไหม้
โอ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่แหละบรรยากาศอย่างนี้โดยเฉพาะคู่เซียนยาววันที่สิบสองพฤษภาคม้
อ่าโอ แฟนมวยไปไปไป
รุ่งภูธรก็จะบรรยายมันๆอย่างนี้
อ่าบรรยายให้มันมัน
พร้อมกับอาจารย์อ้วนครับ
กลางวันใช่ไหมเนาะกลางวันเออกลางวันแสกๆร้อนจัดเลยแหละ
กลางวันแสกๆครับ
<laughs> สนุกพฤษภาน่าจะมีฝนมาบ้างแล้วแหละ
หวังหวังว่าคอจะกลับมาตรงเหมือนเดิม
อ่าก็ปรารถนาดีจากอาจารย์รุ่งอยากจะให้พี่ชายได้มี
โอ้
มีสุขภาพร่างกายที่
มวยสร้างรุ่งภูธรนะเซียนยาว้นี่ไฟแรกนี่รุ่งภูธรใส่กับตะวันเพลิงนี่เดิมพัน
โอ
อ้าว เออพอดี อ่าช่วงปลายยกสุดท้ายครับ เออต้องบอกว่าอัดกันมันจริงๆครับ ห่วยมาคือหัวแตกบ้านี่คือเลือดย่อยยำยังนะ อ่ะพอแพทย์คงในทำการหกแข้งขวาไปอีกเอาลื่นโอ้โห วิ่งเข้าหาแข้งขวาสาด หัก ขามา แลก วัดไปเลย มา ยอมได้สักที่ไหนครับ
โอ้ถูกคู่เลยครับมวยคู่นี้
ไม่ต้องพอไม่ต้องพอ
อย่าเล่นตีเผลออย่าเล่นตีเผลอเข้าซอง
หมดยกสุดท้ายครับโอ้
โอ้ได้เฮได้ฮาเลยครับเข้าซองเลยเอาแจกใจแจกใจแจกใจ
อยู่ฝั่งไหนครับ โอ้ศาสตร์มึงบอบาทนี่
อ่า โอ้ยโหจังสีเสียมันใส่กันหายกคุณน้ำนี่
โอ้คู่นี้เอาตีกันอีกนะพี่น้องเนี่ยคู่นี้เอ้า
โอ้ยังมวนอยู่ไหม
ถือคู่ฮะเฮ้ยลุกได้ไหมล่ะแสดงอาการได้เลยนั่น
โอ้ย โอ้
นั่นแล้วอ้าวชูมือให้กับฝั่งแดง
โอ้ย
โอ้ยให้เขายกมือก่อนยังเป็นล้มบาทนี่เป็นล้มได้บาทนี่
นี่จะให้สามยกหน่อยพอเลยเดี๋ยวพัดกันไปไปยังเอาสองยกที่เหลือนั่น
โอ้ย
โอ้เป็นตะบึง ตา